จะมาสอนวิธีการติดต่อ call center สำหรับคนขับนะคะ กดที่รูปโปรไฟล์ค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บหาคำว่าศูนย์ช่วยเหลือค่ะ กดไปที่ศูนย์ช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้ค่ะด้านล่าง กดคำว่าหัวข้ออื่นๆนะคะ กดเกี่ยวกับ Grab ค่ะตรงนี้ เลื่อนหน้าจอขึ้นไป กดคำว่าติดต่อเราค่ะ มันจะมีพิน6หลักนะคะ แล้วก็กดโทรนะคะ แล้วก็กดโทรออกค่ะ เสียงจะเงียบไปประมาณ12วินะคะ
เรียน partner คนขับ หากท่านต้องการความช่วยเหลือ ในกรณีที่ท่านมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อ หรือได้รับเชื้อโควิด-19 แล้ว และในกรณีที่ท่านต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หลังจากหายจากการติดเชื้อ เพื่อความรวดเร็วในการตรวจสอบข้อมูล ท่านสามารถรายงานปัญหาได้ด้วยตนเองผ่านศูนย์ช่วยเหลือ The Help Center ในหัวข้อ ความช่วยเหลือสำหรับ partner ที่สงสัยว่าจะติดเชื้อโควิด-19 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ Grab สวัสดีค่ะ สอบถามและรายงานปัญหาออเดอร์ส่งอาหารหรือ Grab Food กด 1
Grab Food กด 1 นะคะ
สอบถามและรายงานปัญหาออเดอร์ส่งสินค้าหรือ Grab Mart กด 2 สายสนทนาของท่านจะถูกบันทึก เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพการให้บริการ หลังวางสายท่านสามารถให้คะแนนการบริการของพนักงานได้ผ่านแอปพลิเคชัน Grab ท่านสามารถให้คะแนนตั้งแต่ 1-5 คะแนนนะคะ โดยคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 5 ค่ะ เรียน partner ในกรณีผู้ใช้บริการปักหมุดไม่ตรงกับจุดส่งจริงสำหรับกรุงเทพมหานคร กรณีระยะทางจากร้านค้าไปยังจุดส่งใหม่ อยู่ในช่วงไม่เกิน 3 กิโลเมตร และสำหรับจังหวัดอื่น ๆ กรณีระยะทางจากร้านค้าไปยังจุดส่งใหม่ อยู่ในช่วงไม่เกิน 5 กิโลเมตร partner สามารถดำเนินการจัดส่งออเดอร์ได้เลย โดยค่าส่งจะยังคงเดิม หากระยะทางจากร้านไปยังจุดส่งใหม่ มากกว่าระยะที่กล่าวมาข้างต้น กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อคำนวณค่าส่งที่ถูกต้องให้ค่ะ แจ้งปัญหางานไม่เข้า ติดต่อผู้ใช้บริการไม่ได้ ร้านปิด หรืออาหารที่สั่งหมด กด 1 ต้องการความช่วยเหลือด้านภาษา กด 2 รายงานปัญหาการรับชำระค่าบริการ เติมเงินเครดิตรับงาน และการถอนเงิน กด 3 สอบถามเรื่องอื่นๆ กด 4
กด 4นะคะ
แจ้งอุบัติเหตุหรือขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน กดสอบถามการสมัคร Grab Food และต้องส่งเอกสารการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเพิ่มเติม กด 1 สอบถามประเภทของ Partner Grab Food กด 2 สอบถามเรื่องเครื่องแบบและอุปกรณ์ Grab Food กด 3 สอบถามเรื่องอื่นๆ กด 4 กลับสู่เมนูก่อนหน้า
ต้องกด สอบถามเรื่องอื่นๆเท่านั้นนะคะ
กด 0
กด 4 ถึงจะได้คุยกับคนเป็นๆ แล้วก็รอสาย เมื่อกี้เรากดตัดสายไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้คุยกับ call center จริงๆ พอ call center เขารับสายแล้วเราก็แจ้งปัญหาเขาได้เลยนะคะ บางทีอาจจะรอสาย 10 นาที 15 นาที ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นมีคนติดต่อมากน้อยแค่ไหนนะคะ